ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและวารสารการเงินธนาคารนะคะ ได้มีการจัดพิธีมอบรางวัล SET Award สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ปีนี้ค่ะ บริษัท GULF นะคะ ก็ได้รับรางวัลจากเวทีนี้เช่นเดียวกันค่ะ โดยทางด้านของบริษัท GULF Energy Development จำกัดหรือ GULF รับรางวัลในงาน SET Award สองพันยี่สิบสอง กลุ่ม Business Excellence สาขา Deal of the Year Awards ด้านการควบรวมกิจการจากการทำธุรกรรม ทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ของบมจ. InTouch Holding และบมจ. Advanced Info Service โดยทางด้านของคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินบริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชน เปิดเผยนะคะว่าการรับรางวัลในครั้งนี้ สะท้อนถึงศักยภาพของบริษัทในการมุ่งขยายธุรกิจ ไปสู่โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล รวมถึงการเสริมสร้างการเติบโตของกำไรให้บริษัทในระยะยาวด้วย ซึ่งการทำ Tender Offer ในหุ้นของ InTouch และ Advance ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จครั้งใหญ่ของบริษัทในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ โดย GULF InTouch และบริษัทในกลุ่ม InTouch จะดำเนินนะคะ รวมไปถึงเดินหน้าต่อยอดธุรกิจในอนาคตร่วมกัน เพื่อมุ่งสร้างความแข็งแกร่งทางธุรกิจ และสร้างผลตอบแทนให้ผู้ที่ถือหุ้นอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ถือเป็นก้าวสำคัญในการดำเนินธุรกิจที่น่าจับตาเลยทีเดียวนะคะ และขอแสดงความยินดีด้วยละค่ะ